ตักปลาค่ะหมู่สิบสอง โอ้นี่ ได้เกือบกิโลไหมนี่นะนวล ครึ่งโล โอ้ตักละครึ่งโลโอเค อันนี้คนหาเห็ดหาปลา ว่ากันไป นี่คนพาไปป่าเห็ด เดี๋ยวเราจะไปอีกหนองมะอึวันไหนก่อน ฝั่งนู้นก็ตักน่าจะได้ครึ่งโลเหมือนกันโดยประมาณ โอเค นี่ฝาย เดี๋ยวนี้เขาเทคอนกรีตเนาะ ฝั่งนู้นมัน มันก็เป็นการป้องกันน่ะ เพราะว่าน้ำแทงแล้วมันก็ลงมาเยอะ ดินทลาย ก็มีความเป็นห่วงเนาะ ก็โอเค อันนี้ถือว่าน้ำน้อย ถ้าน้ำเยอะถึงไหนนะนวล ถึงนี่ไหม ถึงค่อยยืนไหม ขึ้นมาถึงนี่อ่ะ เนี่ยขึ้นมาถึงนี่เลย จริงๆน้ำเยอะมันก็จะล้นอย่างนี้เลย นี่ปากซอย หมู่สิบสอง บ้านห้วยใหญ่ โอเคนี่ ได้อยู่ ตักละครึ่งโล โอเค